ลองดู
เผ็ดแน่อยู่
อืม เผ็ดบ่
แกงงอก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้มาพ้อกันนะครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับเป็นหลอนครับพี่น้องนะครับก็ เป็นเมนูบ้านๆนะพี่น้องไม่ต้องแม่น้องมันเนาะเออ
แม่น
มี ปลาล่าพี่น้องปลาแดกตอนตอนบักไงนะครับ <laughs> กินกับตำบักแตงนะครับตำบักแตงบ่ได้กินโดนนะแม่เนาะตำบักแตงย่าอยากกินตำบักแตงว่าซั่น
แม่นบ่ได้กิน แม่นอยู่
ที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดนะครับ ยังเขาเอิ้นแม่
อึ่งอั่ว
<laughs> อึ่งอั่วและอั่วอึ่งพี่น้องเออเดี๋ยวพูดนะ
อึ่งอั่วกับอั่วอึ่งก็อันเดียวกันล่ะ
บ่แม่นอึ่งไข่เด้อครับเด้ออึ่งอั่วอั่วอึ่งนะครับปิ้งมาครับพี่น้องปิ้งมานะครับเฮ็ดว่าใบหลายหลายพี่น้องแต่ว่าอึ่งเนี่ยบ่เป็นอึ่งไข่เฮาก็สับมาพี่น้องพุ่นนะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
<laughs> อึ่งผู้ก็ตาย
อ้น อ้นต้นอยู่ <laughs>
<laughs>
เอาตัวตัวนี้ตัวนี้บ่ได้บ่ได้ย่างตัวนี้บ่ได้ย่างพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ย่างแล้วอันนี้ไม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับมา
แม่น
แม่กินเลยแม่เฮา
โอ
ผักกับบ่หยังหลาย้บ่นี่
ข้าวเหนียวเต็มติดเลยพี่น้อง บ่ฮ้อนปานใดกินแต่เว้น
อย่ามาหลง อย่ามาหลงหยิบกินเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้บ่แม่นเด้อตัวนี้ <laughs> เออมามาบัดนี้แซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืม ตัวตัวใส่เสือกนี่อย่ามาอย่ามาหยิบกินเด้เจ้า <laughs> เดี๋ยวสิว่ากินอึ่งดิบเด้ แต่ว่าก็บ่ดิบเด้อพี่น้องเฮาเฮาเฮาย่างมานะเฮาย่างไอ้ เฮาบ่ต้องบ่ได้ตากแดดก็ว่าได้พี่น้องเนาะ นะแซ่บเป็น
แม่น
เมนู หากินยากนะครับเด้อ
มาพี่น้องกินนำกัน
อืมเมนูหากินยากแล้วก็เฮ็ดกินยากพร้อมนะครับบ่ได้กินง่ายพร้อมนะครับ
ตำบักแตงกับอูอึ่งอั่ว มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
เอาสดเลยแม่ นี่เลย
อืม สุดยอดคือใบอ่อน
<laughs> ใหญ่โอ้ ใหญ่ก็ได้ไป
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องเอ้ย จำเต็มเลยพี่น้อง
อืม แซ่บของแท้พี่น้องตำบักแตง <laughs> มาเด้อบันเด้อ
แซ่บของแท้เลยเนาะ
อืมแซ่บของแท้เลย เบิ่งสิบีพี่น้องเบิ่งมันบ่แม่นอึ่งไข่เด้อพี่น้องเด้ออึ่งอึ่งอั่วก็คืออึ่งสับมานะครับสับ สับใส่เครื่องปรุงพุ่นน่ะ
เอาง่ายคืออึ่งส่งเครื่องนะ
อึ่งทรงเครื่องพี่น้อง ว้ายใส่ตะไคร้ใส่ หยังบักพริกแล้วแม่เนาะ อืม
วัตถุอย่างแนวแซ่บเนาะ
อืมอืม แซ่บของแท้พี่เนี่ยพี่น้อง ให้กินยากนะครับเด้อ
อีสานบ้านเฮา
อืม มันคือตำเผ็ดไปแต่เผ็ดแต่แม่
เผ็ดแดงยังแซ่บ โอ้ยพี่น้องเลย
อืม
บ่ได้กินจักเทื่อเด้อึ่งอั่วนี่
นั่นเนาะ
เฮาก็สิเริ่มต้นกินเดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่ได้กินมาหลายปีเนาะ
ตั้งแต่พัดได้ลูกได้เต้า จนลูกใหญ่ทอกันล่ะ อืม เฮาก็จะได้กินนี่
โอ้เสียบแต่ว่าเนาะเนาะ
อืม
อึ่งอั่ว
อืมแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
อึ่งอั่วมาเลือกกินกัน ก็ข้าวเหนียวห่อนๆเลย อืม แซ่บของแท้พี่น้อง
อืม เขาติดมือแบบ ได้ ยุบบ่ได้เลย ยุบบ่ได้เลยเขาติดมือ
เขามาบ่สุดจิ๊บบ่ สงสัยเขามาบ่สุดจิ๊บ
สดเอาสดเอา ตำบักแตงมันจะได้สดมันว่าใหญ่มันว่าพี่น้อง ลองดู
เผ็ดแน่อยู่
อืม เผ็ดบ่
แกงง่วง
อืม
เผ็ดแน่อยู่แกงง่วง อืมเรื่องกระดาษการเรื่องไข่พี่น้องเอ้ย
อืม มันเป็นเรื่องไข่เลย
อึ่งอั่ว
อึ่งอั่วมาก อึ่งได้มาสองกิโล มาสับแล้ว เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวพี่น้อง <laughs> นี่แม่เนาะ
แม่น
อืม เอาออกหลายแต่ว่าเขาก็เขาสับเอาออกครับ เอาทางในมันออกมาสับสับแล้วมาปรุงนะครับ ปรุงใส่เครื่องปรุงโอ้หอมขนาดนี้ หอมดีขนาดวะ อืม
ถ้าแม่นเนื้องัวก็คือสิแม่นหม่ำเนาะ
อืมครับแม่ ถ้ามันงัวกับหม่ำหม่ำงัวพี่น้อง หม่ำแล้ว ที่จริงไม่ได้เฮ็ดนะครับ ไม่ต้องไปตากแดด ไงเนาะ ถ้าปรุงเลยก็ มาย่างไฟเลยอุ่นไฟเอา อุ่นไฟเอาว่าหนึ่งแห้งพี่น้อง
ยัดแล้วก็ไปย่างไฟ
ยัดแล้วก็ย่างไฟ
แมงวันบ่ได้ตอมพอโต
อืม อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่ มี
อึ่งอั่วบ่ได้กินเถิงแหละ
มีพี่น้องถามมาอยู่มีพี่น้องถามมาอยู่ได้อึ่งอั่ว ได้อึ่งอั่ว เฮ็ดไว้บ่
ได้อยู่บ่บ่หลาย
เฮ็ดไว้ <laughs> พี่น้องเฮ็ดไว้บ่หลายถุงแล้วบ่ก็เลยบ่เอามาโชว์พี่น้องเฮ็ดไว้สองถุง เฮ็ดไว้ซ้ำนี่แหละ อึ่งอั่ว เอามาลองกินเบิ่งก็แซ่บอยู่ บ่มาโชว์ดอกเดี๋ยวพี่น้องสิทักเข้ามาหลายเพราะมันสิบ่มีให้เขา
อืมครับ
อืม
ข้าวโต๊ะที่โต
อืม อึ่งสามกิโลไปแล้วเนาะ อืม แซ่บอีหลีเว้ย
เรื่องมันบ่มีอึ่งไข่
ต้องไม่เฮ็ดต้องเป็นอึ่งบ่มีไข่เนาะ ถ้าอึ่งไข่เฮ็ดได้บ่มันเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันก็มันต้องเอาไข่ออกครับ อือหือ นี่ไง <laughs> ใช่ไหม
แซ่บเอา
โอ้ขอทานแล้ว
แซ่บของแท้เลย
อืมยุบเบิดอ่ะ
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <coughs> กระดูกยังไม่ได้แขวบ่ดี
ตัวใหญ่พี่น้อง บีบเงี้ย เนาะ บ่เป็นไข่เด้อเด้อเครื่องปรุงมัน หอมเลย หอมเลยเนาะ
หอม
โอ้ บ่ข้าวบ่หยังนี่หอมดีเลยพี่น้อง
หอมคืออั่วเนาะ
อืม ว่ามันหม่ำละ
สมอั่ว หม่ำอั่ว
สมอึ่งพี่น้องสมอึ่งเขาเอิ้น อึ่งเปาะอึ่งเปาะอันบ่เอิ้นอึ่งเปาะ
สมอั่ว
อึ่งอั่วหรืออึ่งเปาะพี่น้อง เดียวกัน
กินตั้งแต่ข้าวลูกบ่ทันใหญ่ จนลูกใหญ่เท่ากันเฮาก็สิได้มากินเนี่ย
อืม นัวพอดีเลย
นี่เป็นครั้งแรกเลยตอนเฒ่ามา เคยกินจักเทื่อตะกี้
ครั้งแรกในรอบสิบปี เนาะ
อ่า
ในรอบสิบปีพี่น้องอึ่งอั่ว ไม่แซ่บเนาะ
แซ่บของแท้พี่น้อง
อืมปลาแดกไม่จำนะ ลืมเลย ในอึ่งลืมปลาแดกเลยพี่น้อง
เบิ่งสิจำอยู่ จักบาทอยู่
อืม อืม กินเลยไหม
เอาอีกก้อนคำหนึ่งข้าวอีก
อืม เอาอึ่งโตเลยพี่น้อง คือแซ่บตัวเนาะ
เบิดสองตัว อืม แซ่บดีพี่น้อง แห้งแซ่บแห้งเผ็ด ไม่แห้งแซ่บ ขออนุญาตกินน้ำด้วยพี่น้อง
อืมนี่มา
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
น้ำมา อืมน้ำ
ได้แล้วได้แล้ว
อืม เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องอ่ะ วันนี้ได้เป็นเมนูบ้านๆนะครับ อ่าอึ่งอั่วอั่วอึ่งกับตำแตงพี่น้องนะครับ อ่าอั่วอึ่งหรือว่าอึ่งเปาะนะครับพี่น้องเขาเอิ้นเนาะหรือว่าหม่ำหม่ำอึ่งพี่น้อง <laughs> ก็ เฮ็ดไว้หลายอยู่นะครับ
โอ้ย
ไว้นะครับตัวนี้บ่สุกนะครับก็แซ่บของแท้เลยพี่น้องเนาะมากินกับตำหมกตำหมกแตงเนาะนะครับ ก็ก็ยังมีอยู่สองถุงครับพี่น้องอันนี้เฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดไว้กินนะพี่น้องเด้อ แต่ได้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะนะครับ ก็ฮ่องป่งวิทยาลัยก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนหลีที่เข้ามาให้การสนับสนุนตลอดมานะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะอาแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่เจ้า
ขอขอบคุณพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ยอิ่มแล้วโพดเว้ย
อืม
เจ้าบอก ขอ <coughs> เว้าก็บ่ออกเนาะแซ่บหลายเผ็ดหลาย ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน ผู้ให้สนับสนุนได้ดีตลอดมา
ครับ
คู่มือคู่มือค่ะ ขอบคุณหลายๆ
เอากะ
อย่าลืม
อ่าอย่าลืมหยัง
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
อ่า เฮ้ยตัวหลายๆเว้าตัดกันเว้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แม่น
Subscribe ให้ยายหลอนนะแฮวปงเลยนะครับเด้อเอาครับกะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับเนาะสู่การสู่งานครับจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฮ่องป่งครับยายหลอนนำแน่นะครับจริงๆอั่วอึ่งนี่สิบปีจังได้กินพี่น้องเพิ่งได้กินเด้อครับเด้อบ่ได้กินจักเทื่อ มาเฮ็ดตัวนี้ก็เออแซ่บของแท้เด้อครับเด้อลองเบิ่งนะครับเด้ออึ่งอั่วเนาะแต่ว่าหากินยากนำนะครับเอาไว้เฮ็ดกินโดนๆนะครับตัวนี้เฮ็ดกินแต่ว่าก็เอาไว้โดนนอนได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น ได้ได้ได้
เอากะมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ